สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูโบในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่สองนะคะ หน่วยที่สองวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียนนะคะ แต่อันดับแรกคุณครูก็จะมาทวนงาน เมื่อคาบที่แล้วนะคะที่เราเรียนไป คาบที่แล้วนะคะเราเรียนเรื่องโครงสร้างของโรงเรียนของเรา ซึ่งโครงสร้างของโรงเรียนของเราก็จะประกอบไปด้วยใคร หนึ่งเลยค่ะ ผู้อำนวยการนะคะก็คือผอ.โรงเรียน สอง ครูประจำชั้น สาม นักเรียนหรือตัวเราเองนะคะ สี่ นักการภารโรงหรือภารโรงนะคะ หน้าที่ก็คือทำความสะอาดโรงเรียนของเราดูแลโรงเรียนต่อไปห้านะคะก็คือแม่ครัวนะคะ คนที่ทำอาหารให้เรารับประทานในช่วงพักกลางวันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างนะคะ ก็ขอชื่นชมนักเรียนนะคะ ที่ทำงานมาส่งตบมือให้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแนวทางการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียนนั่นเองค่ะ ครอบครัวก็คือใครก็คือ ประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายน้องหลานต่างๆที่อยู่ที่บ้านนั่นเอง แล้วก็ที่โรงเรียนก็คือจะมีผอ.มีครูมีภารโรงมีแม่ครัวนั่นเองนะคะ ก็มีนักเรียนด้วย อ่าเรามาดูแนวทางการเป็นสมาชิกที่ดีนะคะ ที่ดีมีอะไรบ้างหนึ่งเลยค่ะตัวดำๆนี้ มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์และญาติผู้ใหญ่ การจะเป็นสมาชิกที่ดีเราก็ต้องมีความกตัญญูนะคะ ต่อไปมีความเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ และก็ผู้ใหญ่และก็ผู้มีพระคุณ ต่อไปค่ะ รู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณและขอโทษ เหมือนที่ครูจะพูดหน้าเสาธงตลอดเลยว่าคำว่าขอบคุณ สวัสดี ขอโทษเนี่ย ถ้าเราพูดตลอดพูดเป็นกิจวัตรของเราเนี่ยจะทำให้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเรานะคะคำว่าขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้ครูอยากให้เราฝึกพูดบ่อยๆ มันจะเป็นเสน่ห์มากๆ แล้วก็จะเป็นที่รักที่เอ็นดูของผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปการมีสัมมาคารวะ เช่นกันค่ะ การมีสัมมาคารวะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่รู้จักสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งทำให้ผู้ใหญ่รักและเอ็นดูนะคะ การมีสัมมาคารวะต่อไปเป็นการปฏิบัติตามข้อตกลงกติกากฎระเบียบของครอบครัวและโรงเรียน นอกจากเราจะปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนแล้วในครอบครัวเราก็จะมีกฎเหมือนกันนะคะ แต่แล้วแต่ครอบครัวเขาจะมีกฎแบบไหนสำหรับกฎที่เราจะต้องปฏิบัติเช่นในห้องเรียนของเรามีการเขียนว่ากฎในห้องเรียนห้ามรับประทานอาหารในห้อง ห้ามพูดเสียงดัง ห้ามทะเลาะเบาะแว้งแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือกฎระเบียบในห้องเรียนนะคะ เราก็ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงนั้น ต่อไปการมีระเบียบวินัย การมีระเบียบวินัยนี้ควรจะมีทุกที่เลย สมมติเราอยู่ที่บ้านระเบียบวินัยของเราก็คือการวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ การพับผ้าให้เป็นระเบียบ เวลานอนตื่นมาเราก็พับที่นอนให้เป็นระเบียบ อันนี้ก็คือการมีระเบียบวินัยนะคะ เราก็ฝึกได้ทุกที่เลย ไม่ใช่ฝึกแค่ที่โรงเรียนนะ ที่บ้านเราก็ต้องฝึกด้วย ต่อไปค่ะ มีเหตุผลและยอมรับความคิดของผู้อื่น อ่า อันนี้ก็เป็นเหมือนหลักประชาธิปไตยนะคะ เราต้องมีเหตุผลและยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ใช่ว่าสมมติคุณครูให้ทำงานกลุ่ม เราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วย ไม่ใช่ว่าเอาของเราเป็นหลักแบบนี้ไม่เอานะคะ ต่อไปการมีน้ำใจ ครูเชื่อว่าหลายคนมีน้ำใจนะคะ เช่นเรามียางลบมีดินสอมีสีเพื่อนมาขอยืมเราก็ให้เขายืม อันนี้ก็แสดงความมีน้ำใจกับเพื่อนในห้องนะคะ มีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัว อ่า ครอบครัว คำว่าครอบครัวกิจกรรมในครอบครัวอาจจะเป็นการล้างถ้วยล้างจาน การซักผ้า เราก็ไปช่วยผู้ปกครองหรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยพี่แบบนี้ล้างจานล้างถ้วยกวาดห้อง อันนี้คือการมีส่วนร่วมในครอบครัวนั่นเอง อันนี้ก็คือแนวทางการเป็นสมาชิกที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะความดีของบุคคล บุคคลก็คือของตัวเรานั่นเองค่ะ เรามาดูว่าลักษณะความดีของตัวเราเนี่ยคืออะไร เราต้องมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะ ความมีระเบียบวินัย ความมีระเบียบวินัยเหมือนที่คุณครูบอกนะคะว่าเราฝึกได้ตั้งแต่ที่บ้านและก็ที่โรงเรียน ที่บ้านเราอาจจะฝึกการถอดรองเท้า การคว่ำจานให้เป็นระเบียบ กินเสร็จล้าง ทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ พอมาอยู่ที่โรงเรียนเราก็จะฝึกระเบียบวินัยตั้งแต่การเข้าแถวมาโรงเรียนกี่โมง เข้าแถวให้ทัน การถอดรองเท้าก่อนขึ้นห้องเรียนแบบนี้ อันนี้ก็คือวินัยการเรามีระเบียบวินัยนั่นเองค่ะ การกตัญญู ความกตัญญู ความกตัญญูนี่ครูพูดหลายรอบนะคะ กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน ความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบอันนี้ก็ฝึกได้นะคะ ฝึกได้ทั้งที่บ้านและก็ที่โรงเรียน เช่น เหมือนที่โรงเรียนนะคะ เขาให้เรามาถึงปุ๊บเราถอดรองเท้า อันนี้ก็ฝึกความรับผิดชอบว่าเราจะต้องเก็บรองเท้าไว้ตรงไหน รับผิดชอบรองเท้าเราห้ามหาย เหมือนผู้ปกครองให้เงินเรามาจ่ายค่านู่นค่านี่ที่โรงเรียนเราก็ต้องหัดฝึกความรับผิดชอบว่าเราจะเก็บแบบไหนเพื่อที่จะไม่หายนะคะ อันนี้ก็เป็นการฝึกความรับผิดชอบ ต่อไปความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแต่และต่อผู้อื่น อ่า อันนี้เหมือนที่ครูบอกการมีน้ำใจนั่นเอง เราอาจจะแบบให้เพื่อนยืมยางลบดินสอไม้บรรทัดแบบนี้ได้ เป็นการเอื้อเฟื้อหรือมีน้ำใจต่อเพื่อนนั่นเอง ต่อไปความขยัน อ่า เด็กๆก็ต้องมีความขยันที่จะทำงานทำอะไรต่างๆ ต่อไปค่ะ ความซื่อสัตย์ อ่า ความซื่อสัตย์นี้ก็ดีนะ ดีมากๆเลย อ่า ซื่อสัตย์ต้องซื่อสัตย์ทุกที่คือไม่ขโมยของคนอื่นนั่นเอง ต่อไปความเมตตากรุณา อันนี้เมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์หรือว่าต่อสัตว์ก็ได้ แบบเห็นน้องหมา เดินเห็นน้องหมาไม่ได้กินข้าวแล้วก็แบบอาจจะให้ข้าวน้องหมาน้องแมวเราก็ได้ อันนี้เป็นความเมตตากรุณาต่อสัตว์เอง หมดแล้วค่ะ วันนี้นะคะมีแค่นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของบุคคล ความสามารถเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษ เวลาเด็กๆโตขึ้นเขาก็จะมีการกรอกใบสมัครว่าความสามารถพิเศษคืออะไรอ่ะเรามาดูความสามารถพิเศษของเด็กๆแต่ละคนจะแตกต่างกันไป คนนี้เขาอาจจะ เล่นกีฬาเก่ง เล่นกีฬาเก่ง อาจจะเล่นวอลเลย์เก่ง ฟุตบอลเก่ง เปตองเก่งแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือความสามารถด้านกีฬานะคะ แล้วแต่คน ต่อไปเป็นความสามารถทางด้านวาดรูป บางคนก็อาจจะเก่งวาดรูป ไม่เก่งเรียนคณิตศาสตร์ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่เก่งด้านวาดรูปมาก แบบนี้ก็คือความสามารถนั่นเอง ต่อไปค่ะ การเล่นดนตรี บางคนก็เก่งดนตรี บางคนก็เล่นดนตรีเป็น บางคนก็เหมือนที่ครูบอกเล่นอาจจะเรียนคณิตศาสตร์ไม่เก่ง แต่เราจะเล่นดนตรีเก่ง วาดรูปเก่ง รำเก่ง เล่นกีฬาเก่ง อันนี้เขาเรียกว่าความสามารถส่วนบุคคลนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าพรสวรรค์นั่นเองค่ะ เราก็สามารถฝึกฝนได้ที่บ้านหรือเพื่อนๆ แบบนี้ หมดแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะมอบงานสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะ คุณครู ให้ภาระงานแบบง่ายๆ ไม่ต้องเขียนอะไรเยอะนะคะ มาเลยนะคะ เป็นภาระงานวิชาสังคม ชื่อชั้นเลขที่ห้องไหน แล้วก็นักเรียนสัมให้นักเรียนสำรวจตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกความสามารถความดีของตัวเองมาหนึ่งอย่าง อ่ะเลือกมาหนึ่งอย่างเท่านั้นความดีของตัวเอง เด็กๆก็สำรวจตัวเองว่า ฉันเนี่ยหนูเนี่ยเราเนี่ยมีความดีอะไรที่เด่นที่สุด อ่ะถามผู้ปกครองก็ได้ว่า แม่ความดีของหนู คุณพ่อความดีของหนูที่คุณพ่อคุณแม่มองเห็นคืออะไรคะอ่ะเราก็มาดูนี่ครูโบมีให้เลือก ว่าเราเป็นเด็กแบบไหน สมมติแม่บอกว่า โอ้หนูเป็นเด็กขยัน หนูก็มาเขียนตรงนี้เลยค่ะว่า ความขยัน อ่าบางคนอาจจะบอกว่าคุณแม่อาจจะบอกว่าหนูเป็นเด็กที่มีเมตตากรุณาอ่าหนูก็เอาตรงนี้มาใส่หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ อ่าโอเค หมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะ วิชาสังคมก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ